สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับกุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ๊กจะผัดผักรวมค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอากระเทียมที่เราสับไว้มาเจียวให้หอม พอหอมได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาผัดให้หมูสุกนะคะ แล้วก็มาใส่บรอกโคลีลงไป ใส่ถั่วลันเตากับแครอทด้วยค่ะวันนี้ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆให้ผักของเราสุกเกือบดีก่อนค่ะ แล้วก็มาปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็มาผัดคลุกเคล้าให้น้ำตาลเราละลายดีค่ะ ใส่ซอสหอยค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยพริกขี้หนูซอยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะ เข้ากันดีแล้วของเราก็สุกเรียบร้อยค่ะ ผัดผักรวมหมูสับนะคะ บรอกโคลีด้วยค่ะ ตักข้าวรอเลยเพื่อนๆ